น้ำไหลดี
เห็นอยู่บ่ล่ะ เห็นอยู่บ่ เขาก็ตำหู เขาเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ยัง
เอา
มาพี่น้องเขา
และเปียงเปียง
เขาเที่ยง เออกินข้าวบ่ายสองเนี่ย
เฮ้ย
ตำหุ่ง ในปลาดุกหน้ามาอย่างปิ้งพอดี
อืม การลอง
อ้าวยัง นี่ลงก่อน คือ
เขาก็พยายสีไปเห็นงานเหตุการณ์แล้ว
เอามาครับปลาแดกป้อม อือฮึหนึ่งปลา
ก็ได้เจียวบอง อืม แซ่บคือเก่าแกงใหม่คนหนุ่ม ยิ่งเก่ายิ่งแซ่บ ปลาดุก
เอาดิ
งา
เอา หลามา
คือผู้สาวกินเขาวเนี่ย
อ่ะ ตำพยาป๊อกป๊อก มาอร่อยค่ะมา
อะไรค่ะ
กินด้วยกันอืม อืม ตำบักฮง อ๋อผมงามตัว
บอกให้เก่ง
อร่อยไหมคะ
คนจีนมาละ
ครึ่ง ลอง
คนนี้ก็เครื่องเด้ งั้นบอกให้ประสาทเลย ว่าเป็นตะเล่า
ยัง เจ็ดเปล่า
ต่างปลา
ตำหุ่ง
ตำปลาแดกเนาะ
แสบไปตำหุ่งเรา ตำหุ่งเราแสบอยู่
ของยายนะลงสิบบ่
อืม ที่ใหญ่
อืม แซ่บ
เอาเขียนเนี่ย เอาดู มาตอนตามบ้าน เขาไปใส่เบ็ดได้ซ้ำนี่แล้วปลาลูกปลาซ้ำนี่
อืม มันยังซีเมื่อบานยำไรเพื่อนจะได้กิน เมื่อบาน เดือนหนึ่งร้อยเทือ มันจะขี้แมวเต็มกระโดด อืมที่แม่ยังหัวมันกิน
อืม
อืม มันนี่มักกินหัว
ไอ้จงหัวปลาลูกไปให้กินเรารุ่น
อืม
จังหัวแดมดี
มันไม่กินหรอกส้มตำเนี่ยอร่อย
มาบ้านมาปลานิลก็มีเนี่ยมา ปลานิลทอดเนี่ย มีข้าวเหนียวเนี่ย รับปัญญาเป็นไงวะ รับปัญญาลูก
ไป
มานาเนี่ยมาไผ่ๆเนี่ยจังว่าคนจำกันเนาะ
ว่ามันแล้วบ่ไปจักมือล่ะ อืม
มือแหละมือแล้วมือรับจริง
รับโพดรับโพอะไร เขามือเดียวเท่านั้นแหละ
มือเขาซ้อมเข้าใจว่ามือนี้มือจริง
อืมมีจริงมีปลอมเลย
ตัวว่าอ้อนเขาอย่างรับอ่ะเสียงเก้ที่ ในขั้นหลาวเขาอย่างรับนั่นเอง อืมแล้ว
แซ่บบอกเลยว่าแกงใหม่ยะต่อยแซ่บยิ่งเก่ายิ่งแซ่บ
กิน กินไปให้ไป
อืม ยิ่งแซ่บ
มันน่ะสั่งมันเฮียห้อไปกิน เออพวกมันเห็ดตอนเน่ามันแบบนี้ แซ่บไหมอันนี้ตัวใหญ่ปลาเค็งใหญ่เนี่ย เนี่ยขันปูน โลสี่สิบบาท เอาสี่สิบตำหูสี่สิบแต่ลูกสามสิบ ว่าห้าสิบบาท
เดือนนี้เดือนยังพอเดือนสิบบ่ เป็นเขาแข่งเลือกกัน
สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
อืม
อืม เขาแข่งเลือกกันเดือนสิบเอ็ดนะ
เงินสิบ ไปเงิน
ตัวนี้บ่เคยไปจักเทื่อ มาอยู่ อุบลนี่แหละจะได้เบิ่งเขาแข่งเรือแถวเขมราฐแถวอื้อม่วนคือหยัง อยู่บ้านบ่ได้ไปจักเทื่อ
ผู้ผากทำผากมวยเนาะไหล หนึ่งบาทนอนผู้ผากแกงเรือ
เมื่อยยืนตากแดด เอ๊ะ
งางมาเบิ่ง เพิ่นนั่งอยู่หรอ
อืม
วันงางมาเบิ่ง งางเบิ่งงางไปนั่งอยู่ แนวกินเป็นนี่หยังนี่นะ โอ้ตำท่าใจดีมั้ย
แซ่บคือหยังแล้วบ่ใส่น้ำตาล เคยไปสั่งเขาอยู่
บอกแล้วบ่ใส่เนาะ บอกว่าใส่ก็บ่ใส่เนาะ น้ำตาลน้ำเหมือนพอดีพร้อม มันก็บ่ดอกป้าเนาะ เนี่ยผู้นี้ตำเองเนาะไป ตำเองโน่นหน้า เจ้าจะทำเสียผู้ลงนะว่า พวกพวกเนี้ย
อืม
แล้วเก็บโคกเลยนี่เหรอ มามามาผมมาก่อนโคก
ขายผู้เดียวเราเด้
อืม
ก็ตำบ่หวงของ
ทำเสียเพราะมันหยดเอาไปซื้อ มันจะใช้น้ำตาล
ตำบ่หวงของ
เอ้ย กันเรือเนาะ นี่ไง
หยิบเอาโลดมันมักกินตอนใหญ่
บ่ ขึ้นมาแพงเนาะตำหงสี่สิบบาทขายราคาดีอยู่
พูดถึง ตำบักหุ่งราคาสี่สิบบาทมันคงที่แล้ว มันเป็นต้นทุนที่แพงแต่ตำ มั่วตำซั่วอืมข้อยว่า ห้าสิบหกสิบ ในตำบักหุ่งสิมีหยัง หมูก็ใส่นิดเดียว ก็ใส่ก็ใส่ลูกหนึ่งก็ใส่ห้าบาท ก็ใส่สี่บาทอืม
เราตำเองมาอยู่แป้งซื้อใหม่
หลายอย่าง
เอาแป้งบอกพริกดิคนเอาพริก เป็นนิสัยเหม็นเขียว
ใส่พริกหาวแซ่บ อืม เขาก็จื้อได้แล้วนี่ว่าเรื่องพริกนี่ บ่ได้คั่วพริกให้ซ้ำ
ว่ามันยากว่ามันเฮ็ดบ่ต้องกลัวหรอกมันยากแห้ง
บ่แม่นลืม
มันยาก ยากว่ายากไงสองหัวสองหัวใจวิ่งหัวจิตจะคน
ลืม
บอกก็ว่าบอกว่าบอกก็ว่าบ่บอก ที่บอกว่ากินเขาอยู่วะกินบ่ กินเต้าพริกกินเต้าเขาบ่กินกับวะล้างทีวะ
จักคนลืมบอกว่าไง
มัดมือเว้นเห็นหยังเนี่ย
นอนให้กระตือน เวลาพักผ่อนก็อยากพักผ่อนไปแล้ว ดูเล่นกับครัวตำใบ ลืมอีหลี
แต่มื้อนี้ว่าเขากันน้ำร่องน่ะมันเลยมันขึ้นฝนตกอ่ะ
พอกลางลมใบมันสิเข้าได้จังได
ไม่กลางเหรอ
หื
ไม่กลางเหรอ
กางไว้ข้างบนน่ะ
ไม่กลาง มันจะพากันซึ่งความ ให้เอาไปออกเดี๋ยวมันขึ้น
หื ฝนตกบ่แห้งหรอก
อืมเมียขึ้นคือเมียเงา ไปกิบขา
เปียกอยู่
ผ้าห้องคึมคึมเลย เอาเดี๋ยวขึ้นหาคือ ปาก
มันตกแป๊บเดียว
บางทีก็ แสบความปลา คือน้ำเหล้า
อยู่ร้านไผ่ละป่า
ด้านตรงขามเนี่ย ที่อ่ะ
ออกไปไว้ แป๊บเดียว
เนี่ย
ออกไปซื้อแป๊บเดียวเอง
นี่ต้องถามกันเนาะเปล่ายันว่าท่านรถตู้เขานี่เหรอ
อืม
เขาถามว่าไปสายเขาถึง บอกมันแต่งตัวขาวไงนี่นุ่งผาเห็นไป
แจงสาวเลย เรียบร้อย
วันแหมถอนนี่เผา
อืมกันละ มันหอน
ๆเออหนูก็มาเพิ่งบางๆเร็วๆก็ลืมมันตรงนี้ ซาดไว้เอาไปซาดอันแนว อยู่อันแนวตียุ่ง เอาไป ไฟสายเนาะ ใส่น้ำ
ปิดก่อนพี่น้องสั่งพญาชีจมดูได้ ปิดกล่องกัน พญาชีจมดู